และทีนี้การที่เรามาเจริญกรรมฐานเนี่ยเบื้องแรกเราควรจะทำยังไง เบื้องแรกเราต้องมีสองอย่างคืออะไรหนึ่งต้องตัด สองต้องละ ตัดอะไรเอ่ยตัดปริโภทวิสุทธิมรรคท่านบอกว่า ต้องตัดปริโภทก่อนฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจคำว่าปริโภทปริโภทเนี่ยศัพท์เดิมมาจากคำว่าปริโพธะ ปอปาลอลิงสระอิสระโอพอพาน ทอทง ปริโพธะ ปริโพธะ เป็นศัพท์ภาษาบาลีนะปริโพธะ แต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยเราได้สองความหมาย ประการที่หนึ่งแปลแบบทับศัพท์ ภาษาไวยากรณ์เรียกว่าแปลทับศัพท์ แปลทับศัพท์แปลเป็นยังไงคำว่าปริโพธะแปลว่าปริโภท ทับลงไปเลยปริโพธะแปลว่าปริโภท ตามในที่หนึ่งนะทีนี้ปริโภทมันหน้าตามันเป็นยังไงอันนั้นต้องให้ความหมายอีกอย่างเนาะ ตามในที่สองปริโพธะแปลว่าอันนี้เอาความหมายนะ เครื่องกังวล แล้วเครื่องกังวล ทั้งหมดใหญ่ๆมีกี่อย่าง ปริโพธะปริโภทเนี่ยแบ่งออกใหญ่ๆมีอยู่สองอย่างคือ เครื่องกังวลน้อยๆเรียกว่าขุททกะปริโภท เครื่องกังวลใหญ่ๆเรียกว่ามหาปริโภทเครื่องกังวลน้อยๆเรียกว่าขุททกะปริโภทนี่หมายถึงอะไรสมมติว่าพระเราก่อนที่จะ มาเข้ากรรมฐานผมยาวก็ต้องทำอะไร โกนปงผมก่อนไม่ให้เป็นเครื่องกังวลแม้ผมเรายาวเนี่ยเป็นนั่งกังวลอีกไม่ได้ปงผมเล็บมือเล็บเท้ายาวต้องทำยังไง ตัดเล็บมือเล็บเท้าซะเนาะแล้วก็หนวดเขายาวต้องทำยังไง ก็ต้องโกนหนวดโกนเขาซะผ้าจีวร สีมันซีดไปต้องทำยังไง สมัยก่อนต้องย้อมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ย้อมกันนะจีวรมันเยอะขึ้นไป <laughs> ซีดก็ไม่เอาแล้ว <laughs> นะเนี่ยแล้วประการต่อไปก็คืออะไรถ้ามีรูขาด ขาดเป็นรูเป็นช่องอะไรเงี้ยเราต้องทำไง ปะชุนซะเนี่ยตรงนี้บาดขึ้นสนิมต้องทำยังไง โลมบาดซะ ทีนี้คารวะเราก็อย่างนี้เนี่ยแหละนะผมเรายาวเกินไปดูไม่งามต้องทำยังไง ต้องตัดผมซะนะเสื้อผ้าเราซักซะมีรอยที่ปะมีเป็นรูเป็นอะไรก็ปะชุนซะเล็บมือเล็บเท้ายาวก็ตัดเล็บซะอะไรต่ออะไรเนี่ยเนาะ ปริโภทใหญ่ก็คืออะไรทั้งหมดมี10อย่างแต่ใน10อย่างเราจะไปขยายความวันนี้ก็ไม่จบอีกเนาะ เอาแค่ว่ารู้หัวข้อใหญ่ๆพอ นะในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าอาวาโซจะกุลังลาโภคโนกัมมันจะปัญจมังว่า อัฏฐานังยาติอาพาโทคันโทอิทีติเตทสาว่า เครื่องกังวลใหญ่ๆมีอยู่10อย่าง อาวาโซคือที่อยู่อาศัย แต่พระก็เป็นไงกุฏิวิหารวัดอย่างเงี้ยเนาะอารามต่างๆเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ฆราวาสเราก็เป็นอะไร บ้านเนาะบ้าน ของแม่ชีก็อาศัยวัดอยู่ถ้ามีสำนักแม่ชีก็สำนักแม่ชีนะมีกุฏิมีที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเครื่องกังวลพระออกจากวัดมา เอาแม่กุญแจล็อกไว้ เรามีพระเครื่องพระอะไรอยู่ข้างในนั่นมีของดีมีโต๊ะมุกมีอะไรก็แล้วแต่นะใครจะมางัดเราเปล่าเนาะ <laughs> นะมันกังวลเนาะปลวกมันจะขึ้นไหมเนาะอะไรมันจะเป็นไหมเนาะเนี่ยเครื่องกังวลไปเนี่ยเราต้องตัดนะ หลังคามันรั่วไหมเราจะทำหลังคาอย่างเนี้ยบางคนติดที่อยู่นะไม่ยอมไปไหน ไปก็อะไรถึงที่ตัวเองอยู่ไม่ยอมจากไปไหน อันนี้ความห่วง ห่วงแรกก็พอแล้วเนาะอาวาโสจกุลังลาโภคโนกัมมันจัปัญญนังอันนั้นก็เอาไว้ทีหลังนะมีโอกาสก็ค่อยสาธยายกันนะเนี่ยกังวลที่บ้านเกี่ยวเรื่องการงานเกี่ยวเรื่องอะไรก็แล้วแต่สารพัดกังวลเนี่ยหันหลังแล้วอย่าไปเอี้ยวคอเหลียวกลับนะ บ้านมันเป็นยังไงนะพ่อแม่เป็นยังไงลูกเป็นยังไงหลานเป็นยังไงไม่ต้องไปคิดถึงนะตัดทิ้งเลย เพราะเรามาไม่ใช่ว่ามาฝังตัวนี่เป็นปีเป็นเดือนนะไม่ใช่นะ เรามาไม่กี่วันต้องได้กลับบ้านแน่ พอจบวันแล้วเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้เราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กลับวัดเรามาแค่ไม่กี่วันหันหลังให้แล้วต้องตัดจริงๆนะ ถ้าไม่ตัดกังวลเป็นไงมันนั่งอยู่ที่นี่ใจแวบๆๆไปที่ทำงานบางที่บ้านบางที่วัดบางเนี่ยมันจะได้สมาธิอะไรไหม ไม่ได้ทางโน้นก็เสียทางนี้เป็นไง ก็เสียเสียทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเสียทั้งสองอย่างเลยอันนั้นเราก็ต้องตัดทิ้งนะช่วงที่มาประพฤติปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่วางไว้เลยพ่อจะเป็นยังไงแม่จะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไงการงานจะเป็นยังไงบ้านช่องจะเป็นยังไงไม่ต้องอะทิ้งทิ้งทิ้งเลย นะออกไปแล้วค่อยว่าความกันใหม่เอาอย่างนี้เนาะอันนี้พอเข้าใจนะสองต้องอะไร ละอะไรเอ่ย ละมานะ ทีนี้มานะในทางโลกทางธรรมไม่เหมือนกันนะมานะทางโลกได้แก่อะไร ความขยันหมั่นเพียรเนาะจงมีมานะบากบั่นเห็นไหมว่าจงมีมานะบากบั่นเนี่ยหมายก็ว่าเป็นอะไรต้องมีความพยายามอุตสาหะ โยมมาฟังเลยหลวงพ่อให้ ละมานะ ละมานะสงสัยให้เรามานั่งขี้เกียจใช่ไหมไม่ใช่เนาะไม่ใช่มานั่งขี้เกียจนะไม่ใช่เลย อันนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นนะละมานะนี่ทางโลก ทางโลกเขามานะนั้นไม่เอามานะทางธรรมอะไรคือความเย่อหยิ่งถือตัว ยกตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ย เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมานะพวกเนี้ยต้องละเพราะอะไรถ้าไม่ละแล้วมันมาขวางการปฏิบัติ ถึงแม้จะมีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์นะแต่ถ้ามีมานะขวางแล้วไปไม่รอดเลย นะที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างเหมือนอะไร พราหมณ์500คน พราหมณ์500คน เป็นผู้จบไตรเพทนะเป็นด็อกเตอร์ของ พราหมณ์เลยนะจบสายพราหมณ์มาเสร็จทีนี้วันหนึ่งพราหมณ์ทั้ง500เนี่ยได้มีโอกาสมาเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรม พอฟังธรรมเสร็จแล้วเกิดความเลื่อมใส นะมาคิดกันว่าการที่จะทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนสังที่ขัดไว้ดีแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นฆราวาสทำไม่ได้ ฉะนั้นมีสถานเดียวคืออะไร ต้องออกบวช เขาก็เลยออกบวชพร้อมกันทั้ง500นะ พระพุทธเจ้าก็บวชให้แต่ว่าพราหมณ์เหล่านี้เมื่อบวชมาแล้วเป็นภิกษุมาแล้วเนี่ย ยังไม่ปฏิบัติก่อน ปฏิบัติยังไม่ปฏิบัติเรียนปริยัติก่อน เรียนปริยัติก่อน เรียนพระไตรปิฎกความที่ท่านเหล่านั้นเป็นคนที่หัวดี จบปริญญาเอกมาแล้วนี่ฉะนั้นมาเรียนปริยัติในศาสนาเนี่ยไม่นานท่านก็จบพระไตรปิฎกเนาะอาศัยปริยัติที่ท่านศึกษามานั่นน่ะก็เกิดมานะขึ้นมานะ เกิดมานะขึ้นมาเอาตัวเองนี่ไปเทียบพระพุทธเจ้านะไม่ใช่สามัญธรรมดานะ ว่าพระพุทธเจ้ารู้อย่างไรเราก็รู้อย่างนั้นเรารู้อย่างไรพระพุทธเจ้าก็รู้อย่างนั้นเพราะพระไตรปิฎกก็มาจากพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนี่ เนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้าจะเทศจะอะไรเราก็สามารถรู้ได้ทันที ไม่ต้องพูดอื่นนะแค่จะเผยอพระโอษฐ์ คือจะเปิดปากพูดนะเราก็รู้แล้วว่าท่านจะพูดอะไรโอ้โหถึงขนาดนั้นนะพอเกิดมานะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะเมื่อก่อนเคยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปฟังธรรมเคยไปทำวัดอุปถากพระพุทธเจ้านะตอนนี้ไม่ไปแล้ว พระพุทธเจ้ากับเราพอๆกันแล้ว คล้ายๆว่าไม่ไปแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปหาท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเฝ้าท่านแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปฟังธรรมกับท่านเพราะเรารู้หมดแล้วเนี่ย ทีนี้พอเป็นนานไม่ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าใจก็คิดถึงเนาะ วันหนึ่งโอ้เราไม่ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านานแล้วนะวันนี้เราไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากันดีกว่าก็ยกขโยงมาทั้ง500รูปนั่นแหละ ไม่ใช่มาองค์สององค์นะมาพร้อมกันนะบวชก็บวชพร้อมกันไปทำอะไรก็พร้อมกัน500 500เนี่ยพอยกคณะมาจะเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านรู้วาระจิตนะ รู้วาระจิตของภิกษุเหล่านี้ว่า เป็นผู้ที่มี ตะปูตึงใจคือมานะเนี่ยตึงใจอยู่ถ้าท่านไม่หักหานมานะของภิกษุเหล่านี้ภิกษุเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะที่บาลีท่านอรรถกถาท่านยกไว้ว่าภควาเตสังตังจิตตวารังยตวาอภัพพาอิเมอิมัง มานะขีลังอนุปหัจจะมัคคังวาพลังวาสัจฉิกาตุนตีเนี่ยอันนี้เป็นภาษาของพระพุทธเจ้าเนาะภาษาบาลีนะ มาเป็นบ้านเราล่ะพระพุทธองค์ท่านทรงทราบวาระของภิกษุเหล่านั้นวาระจิตนะ ของภิกษุเหล่านั้นว่าเป็นผู้มีมานะเป็นตะปูตึงใจอยู่ ถ้าท่านไม่หักหานมานะของภิกษุเหล่านี้แล้วภิกษุเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เห็นไหมไม่สามารถยังอริยมรรคอริยผลให้เกิดได้นะทางที่มีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์นะ พอภิกษุเหล่านั้นมาถึงนั่ง เรียบร้อยทั้ง500องค์เรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าก็เริ่มเทศ ทีนี้การเทศนาของพระพุทธเจ้าที่เทศนาแก่พุทธบริษัทเนี่ยจุดประสงค์ต้องการให้พุทธบริษัทเข้าใจหรือไม่เข้าใจ จุดประสงค์ต้องการให้พุทธบริษัทที่มาเฝ้าเนี่ย มาฟังธรรมเนี่ยให้เข้าใจแต่การเทศกันนี้ สำหรับภิกษุทั้งหลายทั้ง500รูปที่มีมานะตะปูตึงใจเนี่ยท่านเทศไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่เทศกันนี้มีจุดประสงค์ว่าให้ผู้ฟัง ฟังแล้วไม่ให้เข้าใจ เนี่ยมีกันเดียวในพระไตรปิฎกนะ อยู่ใน มัชฌิมนิกายสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปนาถเรียกว่ามูลปริยายสูตรสูตรแรกเลยนะพระเจ้าเทศกันเนี่ยมีจุดประสงค์แตกต่างกับเทศกันอื่นๆนะ การอื่นๆที่ให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยเทศแล้วต้องหาการให้เข้าใจ นะ บรรลุแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้แต่ว่าการนี้ต้องการให้ผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยไม่ให้เข้าใจพอพระพุทธเจ้าเริ่มเทศตั้งแต่ต้น จนจบภิกษุเหล่านั้นอ้าปากวอ ฟังไม่รู้เรื่อง นะเมื่อฟังไม่รู้เรื่องแล้วจะสาธุการไหม ในท้ายแห่งพระสูตรเนี่ยอิทัมโวจะภควานะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนตีเนี่ยภิกษุเหล่านั้นน่ะเมื่อฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าจบเรียบร้อยแล้ว ฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วทำไงไม่สาธุการเลยนะสาธุการไม่ได้เพราะอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย นะแต่ว่าเกิดอัศจรรย์อะไรรู้ไหม เกิดอัศจรรย์ว่าโอ้โหเนี่ยเรานึกว่าพระพุทธเจ้าเทศอะไรเราสามารถรู้ได้หมดนะ แต่วันนี้พระองค์เทศตั้งแต่ต้นจนจบนี่หาฟังรู้เรื่องไหมฟังไม่รู้เรื่องเลย เกิดอัศจรรย์ขึ้นพอเกิดอัศจรรย์นี่มานะที่มีอยู่ของภิกษุเหล่านี้ยังเหลืออยู่ไหม หมดเลยถูกพระพุทธเจ้าจัดการหักหานเรียบร้อยเลยนะพออีกไม่นานพระพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกไปอีกที่หนึ่งพระพุทธเจ้าเทศให้ฟังก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์กันหมดนะพร้อมกันทีเดียวทั้ง500เลยเห็นไหม เนี่ยมานะเพราะเหตุแห่งการศึกษานะเพราะมานะที่เกิดได้ในเหตุการศึกษาก็มีเหตุแห่งชาติตระกูลก็มีมาถึงแม่นี่เขาตระกูลต่ำเราตระกูลสูงไม่ได้เนาะไม่ให้ไปยุ่งเลยเรามียศถาบรรดาศักดิ์พวกนี้ไม่มียศอะไรเลย เราก็จบปริญญาตรีปโทพวกที่มาสอนเราในแค่ปริญญาแค่ป.4 อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ให้มีมานะเหล่านี้เก็บไว้ที่บ้านนะทิ้งไว้ก่อนมีอะไรทิ้งไว้ก่อนมาที่นี่ต้องว่าความกันใหม่มาเพียวๆแบบไม่ให้มีอะไรเนาะถ้าไม่งั้นมานะเนี่ยมันจะขวางใจของผู้ปฏิบัติธรรมนะ แม้แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าไปหมิ่นว่าแม้ธรรมะนี่เป็นของง่ายเราปฏิบัติไม่เท่าไหร่ก็สำเร็จได้อันนี้ก็ไม่ได้นะ ดูแต่พระมหาเถระองค์หนึ่งชื่อว่ามหาศิวะเนี่ยสอนพระไตรปิฎกนะ พระที่ท่านสอนเนี่ย สอนแล้วไปปฏิบัติธรรม ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย 60,000 รูป แต่ว่าที่สอนปริยัติอยู่ที่ในวัดเนี่ยนะยังไม่จบกันเนี่ยนับไม่ได้ นับองค์ไม่ได้มีเยอะเหลือเกินนะ วันหนึ่งเนี่ย พระที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านเข้าพระสมาบัติ เข้าพระสมาบัติเสมยวิมุตติสุขอยู่ นะ เสวยวิมุตติสุขพอออกจากพระสมาบัติแล้วท่านมาคิดนะในใจนะว่าโอ้เราได้เสวยวิมุตติสุขเนี่ยเราได้มาจากใครเนาะว่าได้มาจากอาจารย์เรานะอาจารย์เราสอนวิธีการให้แล้วเรามาประพฤติปฏิบัติแล้วจึงได้สำเร็จ ถามว่าอาจารย์ของเราได้เสวยวิมุตติสุขเหมือนเราไหมเนาะอย่างเงี้ยนะ ท่านก็เพ่งด้วย อิทธิฤทธิ์ของท่านเนี่ยเนาะอภิญญาของท่านนี่ ไปดูอาจารย์ ปรากฏว่าอาจารย์ยังเป็นปุถุชนเต็มขั้นเลย ไม่ได้สำเร็จเลย พอไม่ได้สำเร็จท่านก็อยากจะไปโปรดอาจารย์ ให้ได้รับ วิมุตติสุขเหมือนเราเลยนะอยากให้อาจารย์ได้สำเร็จแต่การไปสอนครูบาอาจารย์เนี่ยง่ายหรือยากตัวเองเป็นลูกศิษย์ไปสอนอาจารย์เนี่ยง่ายหรือยาก เหมือนเราเป็นลูกสอนพ่อสอนแม่นี่ง่ายหรือยาก มันยากนะไปพูดทีนี้เองนี่อยู่ในท้องข้ามาตั้งนานแล้ว <laughs> ฉันอาบน้ำร้อนแก่ก่อนพวกเธอนะอย่างเงี้ยไปสอนไม่ได้นะ อย่างลูกพ่อลูกจะบอกแม่พ่อแก่แล้วแม่แก่แล้วอย่าไปทำอะไรเลยนะนึกถึงทานศีลภาวนาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปทำอะไรลูกจะเลี้ยงเอง ขึ้นมาว่าไง อย่ามาสอนข้า <laughs> ไม่ได้นะไม่สอนไม่ได้เลยเราต้องหาอุบาย ต้องออกอุบายนะ ออกอุบายว่าไง เราจะให้พ่อแม่ระลึกถึงทานศีลภาวนาเนี่ยเราออกอุบายว่า พ่อหรือแม่นี่นะว่าแม่ตอนที่หนูอยู่ในท้องก็ดีนอนที่ตอนที่รู้คลอดออกมาแล้วก็ดีเนี่ยแม่ไปทำบุญตรงไหนนะหนูอยากรู้ เราต้องใช้อุบายอย่างนี้นะ ใช้อุบายอย่างนี้แม่ก็หลงเลยสิดีใจ ตอนเองอยู่ในท้องหรือตอนเองคลอดออกมาแล้วแม่เคยไปให้ทานวัดนนนะเคยทอดกฐินเคยไปทำอะไรตรงไหนตรงไหนโอ้โหเล่าเป็นตุเป็นตาเลยตอนนี้ระลึกหรือยังอ่ะ ระลึกถึงทานศีลภาวนาอย่าง ระลึกนะโดยที่ท่านโกรธเราไหม แล้วท่านถูกหลอกไหม <laughs> ถูกหลอกไปในตัวเลยเนาะแต่หลอกนี่ทางดีหรือทางเสีย ท่านหลงกลแล้วนะแต่หลงกลทางดีหรือเสีย ดีเรียกว่ากุศโลบายเนาะกุศโลบายไม่ใช่ว่าทางเสียนะท่านก็ได้ดีแล้วนี่ก็เข้าใจเนาะพระที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็เหาะไปไงเหาะไปลงที่อยู่ของอาจารย์เนี่ย แล้วค่อยเดินเข้าไปหาไปกราบพอไปกราบอาจารย์อาจารย์ว่าเป็นไงพระป่า มีธุระอะไรหรือท่านถามนะเพราะว่าผมก็อยากมาเรียนธรรมกับหลวงพ่อสักบทนึงอะไรเงี้ย โอ้หลวงพ่อเล่นรีบออกตัวเลยนะ คุณเอ้ยฉันเนี่ยตั้งแต่ตื่นมานะตอนเช้าเนี่ยฉันก็ให้อุเทศ แน่ให้อุเทศคือให้หัวข้อกับพระที่มาเรียนหนังสือนะเสร็จแล้วไปบิณฑบาตญาติโยมก็ถามปัญหากันกลับมาจากบิณฑบาตฉันก็ให้นิเทศคือขยายความนะขยายความหัวข้อที่ตั้งไว้ให้พระที่มาศึกษาเราเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยขยายความนี่นะคุณนะตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับเนี่ยฉันไม่มีเวลาว่างเลย นะฉะนั้นเวลาว่างที่จะมาสอนคุณเนี่ย ไม่มีเลย เนี่ย แล้วเป็นไงพระท่านได้ช่องนะ พูดอย่างเงี้ยท่านได้ช่องเลยได้ช่องว่ายังไงท่านว่าหลวงพ่อ ฟังดูหลวงพ่อแล้วนะตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับเนี่ยหลวงพ่อไม่มีเวลาว่างเลยนะฉะนั้นเวลาที่หลวงพ่อจะว่างตายเนี่ย คงไม่มีนะ มีใครขอเวลาว่างตายมั้ง มีไหมผัดผ่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันยังไม่ตายเนี่ยฉันยังไม่อยากตายขอให้ฉันทำธุระตรงนี้ตรงนี้ให้เสร็จซะก่อนภายหลังค่อยตายอย่างเงี้ยเราไปผ่อนกับพญามัจจุราชได้ไหม มีใครทำได้มั่ง ใกล้เวลาที่จะตายมาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวฉันขอโอกาสก่อนนะ ยังไม่ตายยังตายไม่ได้เพราะว่าธุระยังทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยยังไม่ว่างตายมีไหมมีใครทำได้ไหม ไม่ได้นะเนี่ยพระท่านก็หยอดเข้าไปนะหยอดเข้าไปเลยว่าโอ้ดูเวลาของหลวงพ่อตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับไม่มีเวลาว่างเลยฉะนั้นเวลาที่หลวงพ่อจะว่างตายคงไม่มีนะ มาเจอคำนี้คำเดียวนะแล้วพระท่านก็เหาะไปเลยนะเหาะไปให้เห็นว่าคนที่เป็นพระต้องอย่างผมนี่เหาะไปให้เลย หลวงพ่อท่านเข้าใจแล้วอ๋อ องค์นี้มาไม่ได้ตั้งใจมาเรียนธรรมแต่ตั้งใจมาให้สติกับเรา นะท่านรู้เลยนะมาให้สติกับเราฉะนั้นท่านนึกในใจว่าไงคนเช่นเรา ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นปริยัติเนี่ยแม้แต่ปมนิดหนึ่งก็ไม่มีในตัวเราเลย นะ เราสามารถรู้ได้หมดเลยแตกละเอียดหมดไม่มีอันไหนที่เราจะไม่เข้าใจนะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าสำหรับเราเนี่ยมันง่าย ของเราเพียงแค่3 วันแค่เนี้ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องอะไรมากเลย เนี่ยมีมานะนะเห็นมินในธรรมพุทธเจ้าว่าไงเป็นของง่ายรู้ได้ง่าย ไม่ยากอะไรเลยสำหรับเรานี่ท่านก็ วันอีกวันหนึ่งท่านก็ตื่นเช้ามาฉันภัตตาหารเลยก็เสร็จแล้วนะท่านสะพายบาตรลงไปพร้อมกับลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ไม่ได้สังเกตนะ ไม่ได้สังเกตท่านก็ไปเงื่อมเขาเงื่อมหนึ่งที่เขาทำไว้เพื่อพระที่มาเจริญกรรมฐานเขาจะมีนะ ท่านไปปฏิบัติที่นั่นแล้วไม่บอกใครด้วยนะ คิดว่า3 วันเราก็กลับเป็นพระอรหันต์กลับวัดแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าว่าอย่างนี้นะพอไปถึงเป็นไงนั่งปฏิบัติแล้ว3 วันไม่ได้นิมิตอะไรสักนิดเลยไม่มีอะไรปรากฏขึ้นเลยท่านบอก3 วันยังไม่เกิดไปอีกเข้า1 พรรษา เข้า1 พรรษาแล้วออกพรรษาภาวนาเป็นพรรษาแล้วเนี่ยเราต้องเป็นปาริสุทธิภาวนาคือบริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์นะพอออกพรรษาแล้วเป็นไงจ้อยอีกเหมือนกันไม่ได้สำเร็จ นะเอาไปเอามาถึงเท่าไหร่30 ปี นะตั้งใจไว้3 วัน ผลปรากฏว่าเป็นไง30 ปีนะ แล้วออกพรรษาทุกพรรษาท่านร้องไห้นะโอ้ยธรรมะของพระพุทธเจ้าทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้นะปฏิบัติมาตั้งออกพรรษาออกพรรษาก็ไปออกพรรษาทีไรท่านร้องไห้ทุกทีเลยพอพรรษาที่30ออกพรรษาแล้วเนี่ยท่านมานั่งอยู่ที่แท่นที่ท่านจงกรมอยู่นะใกล้ๆที่ท่านเดินจงกรมเนี่ย แล้วก็ พอนั่งอยู่ที่นั่นยังไม่ได้เดินจงกรมนะวันนั้นเป็นเดือนเพ็ญใช่ไหมเป็นเดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงเลยแหละ แล้วก็ไม่มีเมฆไม่มีอะไรพองผุดพองใสแล้วพระจันทร์เนี่ยนะใสกระจ่างเลยแจ่มกระจ่างเลยเนาะ ทีนี้พอดีท่านนั่งไปนั่งไปเนี่ยเสียงร้องไห้โฮใหญ่ลั่นป่าเลยนะ เสียงผู้หญิงร้องไห้ ลั่นป่าเลย ทีนี้ท่านก็ถามว่าใครมาร้องไห้ที่ท้ายจงกรมนั่นน่ะ ดิฉันเจ้าข้าเทพธิดาเจ้าข้า เอ้าเธอมาร้องไห้เรื่องอะไรอ่ะ ก็เห็นพระคุณเจ้าเนี่ยออกพรรษาทุกพรรษาร้องไห้ดิฉันก็ คิดว่า มาร้องไห้มั่งเพื่อจะได้สักมรรคสักผลหนึ่งเนี่ยเขาถามไหม <laughs> เทวดามาทำยังไงเนี่ยมันล้อเหมือนกับล้อเลียนท่านนะแต่แท้ที่จริงมาให้สติท่านนั่นเองนะมาให้สติท่านนี่เองเห็นไหมเห็นพระคุณเจ้าออกพรรษาทุกพรรษาร้องไห้ร้องไห้ดิฉันก็เลยมาร้องไห้มั่งเพื่ออะไรเพื่อจะได้สักมรรคสักผลหนึ่ง <laughs> เขาถามไหม <laughs> มาล้อเลียนนะพูดง่ายๆเนาะแต่ว่าการล้อเลียนนี่เป็นการมาให้สติเบื้องแรกใครมาให้สติท่าน ลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์นะมาให้สติว่าไง เวลาที่หลวงพ่อ จะว่างตายคงไม่มีนะตรงนี้ พระเราก็ดีโยมก็ดีต้องเอาไว้นะ เพราะอะไรมาคิดว่าโอ้ยฉันไม่ว่างปฏิบัติยังมีเวลาเยอะยังติดงานโน่นงานนี่นั่นแหละติดไปติดมาเลยไม่อดปฏิบัติเลยเนาะฉะนั้นต่อไปอย่าบอกไม่ว่างไม่ว่างอย่าไปทำนะ <laughs> เสียสละให้แก่ตัวเองมั่งเราเสียสละให้คนอื่นเยอะเนาะ เป็นปีเป็นเดือนเนี่ยเป็นเดือนเป็นปีเราไม่ว่างกันนะแต่จะสละให้ตัวเองแค่7 วัน 15 วันเนี่ยทำไมจะสละไม่ได้เนาะเพื่อตัวเองอ่ะฉะนั้นอย่าบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างไม่เอาเนาะ <laughs> ไม่ว่างไม่ว่างไม่ได้นะต้องสละให้ตัวเองให้ได้เนี่ยทีนี้พอเทพธิดาให้สติอย่างนี้แล้วท่านก็ แงนดูพระจันทร์เนาะแงนดูพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยสกาวแจ่มใสดีไม่มีเมฆไม่มีอะไร แล้วท่านดูโอ้พระจันทร์ถึงแม้สุขใส นะแจ่มใสยังไงแต่ในพระจันทร์ยังมีรอยด่างไหมมีรอยด่างพร้อยอยู่นะ พระจันทร์ถึงแม้ดูสุขใสยังไงสว่างยังไงแต่ว่ายังมีรอยด่างพร้อยอยู่เนาะ ยังมีรอยด่างพร้อยอยู่เนี่ยท่านก็มาพิจารณาถึงศีลของท่านนะ ตั้งแต่ท่านบวชมาจนถึงเดี๋ยวนี้ศีลของท่านน่ะแม้แต่ รอยด่างนิดหนึ่งไม่มีเลย บริสุทธิ์ผุดผ่องมากทีเดียว เนี่ยท่านก็เกิดปีติ อิ่มเอิบใจในศีลของตัวเองที่บริสุทธิ์เนี่ยพอเกิดปีติแล้วท่านก็ข่มปีติของท่านให้สงบแล้วพิจารณาปีติโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เห็นไหมง่ายๆนะ บทจะเป็น <laughs> ก็เป็นเอาง่ายๆนั่นแหละบทที่มานะมันขวางอยู่เนี่ยแต่ขวางไม่ใช่ขวางวันสองวันนะขวางกี่ปี แล้วเรามาปฏิบัติกันกี่วัน พระเถระนะ <laughs> มีบุญบารมีตั้งขนาดไหนนะขู่ขวางทีเดียว30 ปีเลยของเรา15 วันนี่ อย่าให้อะไรขวางนะ แต่ขวางแล้วเสร็จเลยไม่พอเลยนะ <laughs> เวลาไม่พอเลยฉะนั้นต้องยกเลิกมานะของตัวเองนะมียังไงมาทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนอย่าไปเอาอะไรมาจะตระกูลสูงตระกูลต่ำมีการศึกษาดีการศึกษาต่ำสูงอะไรก็ว่าไม่ต้องเอามายศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำมีเงินทองมาก เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกับคนจนวณิพกอะไรเนี่ยไม่ต้องเอามาเทียบกันเนาะทิ้งก่อนเอามาเพียวๆอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรสบายๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราจะได้ดูตัวเราให้เต็มที่ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองคนนั้นคนนี้ คนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว นะ ไม่ต้องยกตัวเองไปเทียบกับคนรอบข้างแล้วคนที่มาร่วมปฏิบัติกันเนี่ยไม่ต้องนะ ไม่ต้องเลยเนี่ยเราจะได้มุ่งไปเต็มที่เนี่ยเราจะเห็นได้เนาะเอานี่ย่อๆเนาะสองเรื่องก็พอเนาะ สองเรื่องก็พอว่าอันนี้เราต้องขจัดมานะของเราเนาะอย่าเอามานะตามมานะ ทีนี้เมื่อเรา ละเราตัดเราละสองอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราควรทำยังไงต่ออย่างนักปฏิบัติเก่าคงไม่มีปัญหาสำหรับนักปฏิบัติใหม่นี่บางทีก็มานึกว่าเอ๊ะคนอย่างเราเนี่ยเราจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้หรือเนี่ย